สวัสดีครับ ผมทุยฮาไม่จำกัดนะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วเนาะกับคลิปแนะนำสินค้าดีมีคุณภาพนะครับ ก็วันนี้นะครับหยิบเจ้าตัวกล้อง Discovery นะครับที่หลายๆ คนสอบถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับ จัดได้ว่าเป็นกล้อง ผมว่ามันเป็นสเปคที่ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ น่าจะท็อปอันดับต้นๆเลยของ Discovery นะครับตัวนี้ก็เป็นตัว HD นะครับ ห้าขีดสามสิบคูณ ห้าสิบหกนะครับ ตัวนี้เป็นเส้นเล็งขยายนะ เป็นเส้นแบบ FFP นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังกันว่าเจ้าตัวกล้องตัวนี้นะครับ สามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็คุณสมบัติ เด่นๆของเขาเลยนะครับ ตัวนี้จะได้ในเรื่องของการรับแรงกระแทก แล้ว อย่างที่สองนะครับ ก็คือเส้นเล็งที่เป็นเส้นเล็งขยายนะครับ หรือว่าเส้นที่จะเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เดี๋ยวนะ เป็นเส้นที่ค่อนข้าง เล็งได้ละเอียดนะครับ เล็งได้ละเอียดมากๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ชอบความละเอียดหรือความคมชัด แล้วก็ ใช้กับเจ้าตัวปืนที่มีแรงกระแทกสูงๆเนี่ย ตัวนี้สามารถรับได้สบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าตัวกล้องนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง ก่อนอื่นนะครับ ก่อนไปดูนิดนึง ขออนุญาตแนะนำช่องทางการติดต่อกันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Facebook Fanpage นะครับ หาไม่จำกัด สามารถกดติดตามกดถูกใจกันได้เนาะ แล้วก็ตัวนี้เป็น Facebook ส่วนตัวนะครับ Facebook ส่วนตัวตอนนี้เพื่อนเกิน ห้าพัน คนไปแล้วนะครับ ยังไงรบกวนกดติดตามด้วยละกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันรับเพื่อนไม่ได้แล้ว แล้วก็ตัวนี้เป็นเบอร์โทรครับ ศูนย์ แปด สอง แปด สอง เก้า แปด ห้า สอง ศูนย์ นะครับ ทุยตัวจริงยืนยันด้วยเบอร์โทรนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์ อย่าลืมใส่แอดนะครับ แอด ศูนย์ แปด สอง แปด สอง เก้า แปด ห้า สอง ศูนย์ ตามนี้เลย สำหรับใครที่แอด ไอ ดี ไม่เป็น เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ กดที่ลิงก์ไลน์สามารถเข้ามาในไลน์ผมได้เลย แล้วก็พูดคุยกันได้เลย หรือว่าต้องการจะสั่งสินค้า ตัวไหน หรือว่าอยากจะดูกล้องสเปคอื่นเพิ่มเติมนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้ผ่านไลน์เลย หรือไม่ก็โทรมา โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ครับก็สำหรับกำลังซูมเนาะตัวกล้องเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดไปทีละอย่างแล้วกันกำลังซูมตัวกล้องเนี่ย ห้าถึงสามสิบ เท่านะครับ ตามที่เขาเขียนไว้ที่หน้ากล่องเลย หรือว่าตามที่ตัวกล้องมีไว้เลยนะครับ ห้าถึงสามสิบ เท่า เดี๋ยวผมจะลองทำการซูมให้ดูนะครับว่าเส้นเล็งของกล้องตัวนี้นะครับ เป็นเส้นขยายแล้วการขยายของตัวเส้นเล็งเขาจะเป็นแบบไหนเนาะขออนุญาตแล้วกัน อ่ะดูนะครับ แปด เท่านะครับ สิบ เท่า สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ อันนี้คือสูงสุดแล้วนะ สามสิบ เท่านะครับ เห็นไหมครับว่าเส้นเล็งด้านในตัวกล้องเนี่ยจะ ใหญ่ขึ้นหรือว่าจะขยายตัวขึ้นตามการซูมของเราเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตซูมไปในระยะที่ สิบ เท่าแล้วกัน ตัวนี้เป็นระยะที่ พอเหมาะที่สุดละนะครับอ่ะ ส่วน อันดับต่อไปนะครับ เราจะพูดถึงตัวปรับบนล่างซ้ายขวานะครับ ปรับบนล่างซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นแบบดึงขึ้น แบบนี้ แล้วก็ทำการปรับได้เลยนะครับ นะครับ ปรับขึ้นบนลงล่าง ประมาณนี้ ปรับซ้ายขวานะครับ ประมาณนี้ ขออนุญาตปรับให้ตรงปุ่มแดงก่อนเนาะ อ่า ในกรณีที่เราปรับเซตกล้องให้เข้ากับตัวปืนเราได้แล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถ set zero หรือว่าเซตศูนย์ใหม่ได้นะครับ ก็คือการเซตด้านบนเลย ขันฝาออก แบบนี้นะครับ สังเกตไหมว่ามันจะมีตัวเลขอยู่นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ เซตให้เป็นศูนย์โดยการเอาตัวเลขศูนย์เนี่ยมาตรงกับจุด mark ตรงนี้นะครับ จึ๊บเรียบร้อยนะครับ สามารถเซตได้ทั้งบนล่างแล้วก็ซ้ายขวาเลยนะครับ เหมือนกัน นี้จะเซตง่ายนิดนึงนะครับ สามารถใช้มือขันได้เลย เราไม่ต้องไป ใช้พวกหกเหลี่ยมหรือไขควงถอด เซตให้เป็นศูนย์ใหม่นะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองปรับไปที่เลขสองดูนะครับ ตัวบนนะ ปรับตัวเนี้ยนะครับให้เป็นเลขสอง เดี๋ยวเรามาดูเส้นเล็งด้านในกันด้วยเนาะ มันจะขยับไปที่เลขสองเลย อ่า เห็นไหมครับ เป๊ะเลย เลขสอง ซูมดู นะครับ จะอยู่ที่เลขสองเลย ปรับกลับ เดี๋ยวซูมให้เห็นชัดๆก่อนดีกว่า ปรับกลับไปที่เลขศูนย์เหมือนเดิม เรียบร้อย เข้าศูนย์เหมือนเดิมนะครับ อ่า แล้วก็ซูมกลับเป็นสิบเท่า ประมาณนี้เนาะ จะคำนวณง่ายนิดนึงสำหรับตัวปรับนะครับ บนล่างแล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันตามตัวเลขอยู่แล้ว ส่วน ตัวถัดมานะครับ ตัวนี้จะเป็นปรับหลา ตัวนี้ผมปรับหลาไว้ที่ประมาณ เท่าไหร่อ่ะ สิบ สิบห้าหลานะครับ เพราะว่าระยะที่ผมส่องเป้ากระดาษตัวนี้มันไม่ได้ไกลมาก นิดเดียวเอง เดี๋ยวผมจะลองปรับหลาเพิ่มดูนะครับ อ่าพอเวลาเราปรับหลาเพิ่มปุ๊บเนี่ยภาพมันจะค่อนข้างมัว เพราะว่ามันไม่เหมาะกับระยะที่เราส่องอยู่นะครับ ถ้าในกรณีที่ส่องไกลๆอ่ะหลายร้อยเมตร สองสามร้อยเมตร อย่างเงี้ยเราสามารถเล่นตัวปรับหลาตามได้เลยนะครับ เวลาเราเล่นตัวปรับหลาตามปุ๊บภาพจะคมชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สุดท้าย เดี๋ยวนะ ปรับที่ สิบห้า โอเค ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ไฟนะครับ เห็นไหมครับ สีสีเขียว สีแดงนะครับ มันจะมีทั้งหมด สี่และห้าระดับนะครับ ความเข้ม เขียวเข้ม อ่อน อ่อน อ่อนลงเรื่อยๆ แต่บางทีตอนนี้อาจจะเห็นยากนิดนึง เพราะว่าแสงแดดมันจัดนะครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยจะเป็นพวกตอนโพเพกำลังจะมืดอะไรประมาณนี้ เราจะเห็นไฟได้ง่ายนะครับ เราจะเห็นสว่างที่สุดตอนนี้จะเป็นเลขห้านะครับ อ่า เห็นไหม ผ่านตัวเลนส์ เพราะว่าความสว่างมันมากกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นเลขหนึ่ง เลขสอง เลขสาม เลขสี่เนี่ยไม่ค่อยเห็นหรอก เพราะว่ามันเป็นกลางวันไง ช่วงสว่าง ลองสีแดงดู อ่า เห็นไหม สีแดงนะครับ ประมาณนี้ ขออนุญาตปิดไฟ อ่ะ นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายตัวนี้จะเป็นปรับระยะสายตานะครับ ตัวนี้สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นยาวเนาะ ถ้าคุณไม่มีปัญหาเรื่องสายตาแนะนำว่าอย่าไปปรับมันนะครับ ดีที่สุดนะครับ คนที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นหรือยาวให้ปรับบวกลบดูนะครับ แล้วเราจะจับภาพได้ชัดเจนขึ้นเวลาเรามองผ่านตัวกล้องนะฮะ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะ สำหรับใครที่สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันมาได้นะครับ หรือว่าอยากจะสั่งซื้อสินค้านะครับ แอดไลน์หรือว่าโทรมาคุยกันก็ได้เนาะ โอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลากันไปก่อน สวัสดีครับนะครับ ใครที่ดูคลิปผมแล้วที่อยากจะสั่งซื้อสินค้า หรือว่าสนใจสินค้าก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ทางไลน์เลยนะครับ หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะครับ นี้ผมจะมาสอนวิธีการแอดไลน์นะครับ ไลน์เนี่ยที่ผมบอกว่าสนใจสั่งซื้อสินค้า คลิกลิงก์ไลน์ด้านล่างได้เลยครับ เห็นไหมครับ ผมจะเขียนไว้ในคลิปตลอดนะครับ ทุกคลิปค่อนข้างจะทุกคลิปนะ มีตัวนี้นะครับ ก็ลองเลื่อนลงมาดูด้านล่าง ในช่องที่เขาคุยกันนะครับ คอมเมนต์เนี่ยถามมาบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็ผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับสำหรับลิงก์ไลน์จะเขียนว่าสนใจติดต่อสอบถาม หรือสั่งซื้อสินค้าโทร ศูนย์ แปด สอง แปด สอง เก้า แปด ห้า สอง ศูนย์ หรือ ไอ ดี นะครับ แอท ศูนย์ แปด สอง แปด สอง เก้า แปด ห้า สอง ศูนย์ นะครับ หรือเพิ่มเพื่อนคลิกตามลิงก์นี้เลยครับนะครับ เห็นชัดไหมนะครับ เป็นลิงก์ตัวภาษาอังกฤษนะครับ สีฟ้าตัวนี้กดปั๊บเข้าไปเลยนะครับ พอกดเสร็จปุ๊บ ระบบของ YouTube เนี่ยจะทำการส่งคุณไปที่โปรแกรม ไลน์ ต่อนะครับ หลังจากนั้นคุณกดเปิดนะครับ แล้วก็จะเจอผมในตัว ไลน์ เลยนะครับ ทักเข้ามา ปั๊บเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถคุยหรือว่าสื่อสารกับผมได้เลยนะครับ อีกที่หนึ่งของการแอดไลน์ผมจะทิ้งลิงก์ไว้สองที่นะครับ ก็คือหนึ่งในช่องคอมเมนต์ตามเนี้ยนะครับ ที่ปักหมุดไว้ ข้อที่สองก็คือ ผมจะทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ ใต้คลิปกดที่ตัวสามเหลี่ยมเล็กๆ เห็นไหมครับปั๊บขึ้นมานะครับ ก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะครับ เป็น pattern เดียวกันเลย กดตามนี้เลยนะครับ เปิดเข้ามาในไลน์ เสร็จปุ๊บกดเปิด โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ทักเข้ามาได้เหมือนเดิมปั๊บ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  นะครับ ส่วนใครที่ดูแลชอบนะครับ ก็รบกวนกดติดตามให้ด้วยนะครับ กดตึ๊กเพราะว่าผมจะอัปเดตสินค้าใหม่ๆลงไปเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวมีอะไรผมจะมาลงคลิปหรือว่ารีวิวให้ดูกันเรื่อยๆเนาะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ